สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคลิปการสอนของครูเลลาอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้หน่วยเกี่ยวกับอาชีพนะคะ วันนี้ครูเลลาก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับอาชีพให้เด็กๆรู้จัก2อาชีพด้วยกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จัก2อาชีพที่คุณครูเลลาจะแนะนำนี้ครูเลลามีปริศนาคำทายเกี่ยวกับอาชีพ มาให้เด็กๆได้ทายกันนะคะ เด็กๆอยากทายไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะทายแล้วนะคะ ครูเลลาก็จะเริ่มจากคำใบ้ที่1เลยค่ะ คำใบ้ที่1นะคะ เด็กๆลองนึกดูนะคะ อาชีพอะไร ที่ เป็นรั้วของชาติ อาชีพอะไรที่เป็นรั้วของชาติ คอยดูแลความสงบของประเทศชาติ ติ๊กตอกติ๊กตอกเด็กๆนึกออกไหมคะ ตอบได้ไหมเอ่ยถ้ายังตอบไม่ได้เวลาใบ้ให้อีกหนึ่งคำใบ้ค่ะ อาชีพนี้ ถือปืนมีรถถังด้วยค่ะ ตอบได้กันหรือยังคะ ถ้าใครตอบถูกเอาไปเลย10คะแนนอาชีพนั้นก็คืออาชีพ นี้ค่ะ ทหารเองนะคะ เห็นไหมคะอาชีพทหาร ภาษาอังกฤษ เรียกว่า soldier soldier นะคะ เป็นไงคะถือปืน มีรถถังคอยดูแลความสงบของประเทศชาตินะคะ ทหารเราก็มีหลายทหารนะคะมีหลายสังกัดก็คือมีทหารบก ทหารเรือทหารอากาศ เด็กๆคนไหนอยากเป็นทหารบ้างเอ่ยลองยกมือขึ้นดูสิคะ อาชีพนี้นะคะทหาร soldier ใครตอบถูกเอาไปเลย10คะแนนเต็มค่ะ ต่อไป อาชีพที่2นะคะ คุณครูก็จะมาใบ้ให้อาชีพ ที่2คือ คอย ดูแลความสงบของประชาชน ตอบถูกไหมคะ ถ้าไม่ถูก มีอีกหนึ่งคำใบ้ค่ะ วิ่งไล่จับผู้ร้าย ใครเอ่ยคอยวิ่งจับผู้ร้าย มีกุญแจมือด้วยเด็กๆตอบได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นคืออาชีพ ตำรวจของเรานั่นเอง คุณตำรวจของเรานั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ คุณตำรวจ ดูแลรับใช้ประชาชนนะคะ ดูแลรับใช้ประชาชน คอย จับผู้ร้าย ไม่ให้ เต็มบ้านเมืองนะคะ คนไหนทำไม่ดีก็จะถูกจับ คนไหนเป็นขโมยก็ถูกตำรวจจับไปขังคุกเลยเห็นไหมคะ คุณตำรวจใช่ไหมคะ คุณตำรวจก็จะมีกุญแจมือ ถ้าใครทำผิดก็ จะไปอยู่ที่ไหนคะ ใช่แล้วค่ะ อยู่ที่คุกนะคะ ส่วนคุณตำรวจภาษาอังกฤษเรียกว่า policeman policeman นะคุณตำรวจ เป็นผู้ชายก็ policeman นะคะ ถ้าตำรวจเฉยๆก็ police นะคะ police นี่ เดี๋ยวเด็กๆลองเปรียบเทียบกันดูนะคะ ระหว่าง ตำรวจ กับทหาร อาชีพตำรวจกับทหารไม่เหมือนกันนะคะเด็กๆ คุณตำรวจจะรับใช้ประชาชนนะคะ คอยดูความสงบสุข นะคะของประชาชนนะคะ ส่วนคุณทหาร ปกป้องเป็นรั้วของประเทศชาตินะคะ ไม่ให้ชาติอื่นมาทำร้ายบ้านประเทศของเรานะคะ เห็นไหมคะ การแต่งตัวก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ใส่หมวกเหมือนกัน เป็นไงคะ แต่คนละสี ใส่เสื้อใส่กางเกงเหมือนกัน แต่ก็คนละสี ใส่รองเท้าบูทคุณทหารก็จะมีอาวุธก็คือ มีปืนนะคะ ส่วนคุณตำรวจเนี่ย ก็จะเป็นกุญแจมือนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวถ้า เรามาเล่นเกมกันดีกว่า ถ้าคุณเลลาบอกว่า ตำรวจ นะคะ ให้เด็กๆทำท่า วิ่งไล่จับคนร้ายนะคะ ถ้าคุณเลลาบอกว่า ทหาร ให้เด็กๆ เป็นไงคะ ยิงปืนปัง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 โอเคไหมคะ หนึ่ง พร้อมยังคะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม ตำรวจ ทหาร ทหาร ตำรวจ ตำรวจ ทหาร ตำรวจ ทหาร ทำท่าทันไหมคะเด็กๆวันนี้คุณเลลาก็มีแค่2อาชีพนะคะ มาแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักกันนะคะ วันนี้คุณเลลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ